กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีประเทศลาวลงพุทธโทษให้อุ้ยศูนย์สองเก้าครั้งที่เก้าสิบรอบที่สองวันที่เจ็ดเดือนสองปีหกเก้าประศุตรราชัยยะปอลกร นโมเมพุทธเจชสารัตนะต,ะนตะยธรม,มิการเตชปสิทธิปสิเจวานารายะปารมีสุราสิทธิปมมาเตอินทาจกจะตุโลกาคัมพีรักกากสมุทาพุตังคังคา,าจักสปมัชยปสิทธิภาวันจุเตชะยธะะยาะธารณนิธารณนีอุทัติอุทัตีนาตินาทีชะยะ,ชะยชยฆาโครตตวรมิัยนิไรใสเศณเมรุราชพลนารชี ชยชยคัมภีรสลสนพนาเคนะทันอาคีปิสาจปาปูตากาลีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธาณมุขชาชยะชยะวารุณมุขศาตาชยะชยะจัมปาธินาฆะกุปคันทักกัตชยชย ขันธะคนนตุรงสุขาวาผู้ช่งสีห์พยาคาติปาชยยะชยยะวารุณะภูขาญาตาชิตาชิตาเสนนาลีปุกนัสุทธินาดีชยยะชยยะสุขัาสุขชีวีชยยะชยยะทารานิตาเรสธาสุชยยะชยยะทารานิสานตินสตาชยยะชยยะมังคาราลัญยาพระวัคคีชยยะชยยะวรุณะยักเถชยยะชยยะ ลักษีสุระพุทะเจชางชยชยพมเมนท่าข้านาชยชยราชาธิราชตาทชัยชยชยะปะทวินสพันชยชยอาราหันตาปัดเกะพุทธสาวังชยชยมหิสุโรฮโลหลินเทวาชยชยพมมาสุระโคชยชยนาโควิรุฬหโควิรุปโคจันทิมาระวิอินโทจเวนะเตโยจะ กุเวโรวะลุโนปิจะอัคิวาโยจะภาชนโหกุมาโรทตะรัตโกอัขารัสสะมหาทวาสิธิตาปัสสะอาถโยอิสิโนสาวกัสปะชยยะลโมพระวันตุเตชยยะธโมจะสังโจะทาสปะโรจะชชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะสติพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยยะมังคังโยปิพุทธศาสริมตออายัง มารสัจปาปิมัตโตปาราทิโยโอโคสยมโพธิมัตเถระโมติตาเจยะตถาภมมคณาเมหสีโนเจโยปิพุทธะสัสรีมตโตอายังมาราสัจปาปิมตตปาราทิโยโอโคโพธิมัเถรโมติตาจยะตถาอินทคนาเมหสีโนเโยปิพุทธสัสรีมตโตอยัมารสัจปาปิมาตตปาราพิโยโอโคสยมโพธิมเถรโมติตา เยตถาเถวคานาเมหติโตเชยปิพุทสสะเสวีโตอยังมราสัจปาปิมโตปราิโยุปโคสยมโพธิมัเถปโมติตาเชยยตถาปถนาคานาเหติโตเยปิพุตสสะเิวิมัโตอายังมาราตัจปาปิมโตปราพโยโอโคสยามโพธิมเถปโมติตาชยะตถานาคคณามมหิติอ เโยปิพุทธสัตสิมโตอายังมาราสัจปาปิมตโตปราชโยโอปคสยันโททิมเตปะโมติยาเทยอัตถาสภมคคาเมเหิโนชยันโตโธทิยมุเลสกัยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยสุชยมังกะเลอาปาราพิตะบางลังเกสีเสปทาวิโปกะเลอภิเศเกสภาพพุทธหนังอาคับปโตปโมตติสุนักตองสุมังาลังตุปปะตังสุขตัง สุขโนสมุหตุัสจะสุดยึดทังภพมัจจาิสุปปัตถินังกายยกัมมังวจากัมมังกาดาจินังปัตถินังมโนกัมมังมณิติเตปปัตถินาปัตถินานิกัตตวานะรับปัตเตปปัตถินิเตอัตถรัตตถสกิตาเวดุหะพุทธศาสเนอารกาสุกิตาบุญธาสหัสเปหิยาติพิสุตุปนตโตเยเทวัสมิงฐานเนอธิกัตติกายุกา ตัาหปปาุนตุสุขีตาหุนตุสัพพัธารักขันตุสัพพัสสตานังรักขันตุทีนาสาวนังยากาติปัตทานาติสังสเพปุริตุมโนรัตถาวิตากาเรตวัสสุตุวัสสวัสสวะราหะกาโลกาจุปัตตาวาติสังนิวาปิตุจตสัพพัธากายสุขังปิตตสุขังอรหันตุยะถาลักังเบสดธรรมะนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสะมมยังพระกวาสวัตติยังวิหารติเจตวเนอนาคปินเทกสะอารามิตตตะโปพระกวาพิขุอามันติสิพิกวโติติปันติติเตพิกุพระควาตตบจะสัุสมพระกวาเอตตโวจัอุปัฏฐาวาพิกเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังพิตาวาสาถาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสปีสังขารานิจติตังตถาคตอภิสังพุจติอภิ สัมมติอภิสัมพุจิตตวะอภิสมิตตวะอจิตกิเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาติวิปัสสติอุตตนิกรุนติสติสังขาราอนิจติอุปทาวะภิสเรตถากตานังอนุปทาวะตถากตานาวทิตาวะสาวธตธรรมติตตาธรรมนิยมตาสติสังขารทุกขติตังปัาถก็โตอภิสัมพุจิตอภิสัมมติอภิ สัพพุชิตตวะอภิสมิตรวะอจิกติตเตสิติปัญญาปิติปัตถปิติวิวารติวิภัตติเวตานิการุจิสัพพิสังขารทุกปติอุปทาวาพิกเวตถากตานังอนุปัตวาตถากตานังพิตาวัสสาทาตุธรมนิตเตตตาธรรมนิยมตาสัพิตรรมานัตาติตังสถานกโตอภิสมุจจติอภิสมิติอภิสมุชิตตวะอภิสมิตตวะอภิติตเตสิติปัญญาปิติปัตถปิติวิวารติ พิพาจติอุตตนิการติสปีธรรมะาอนาัาตาติอิทัมมตตพมโวจะพภะขวะอัตตมนาเตภิกุภะกวะตุกาสตังอภิญานพิมติปะสวทพัทเทกาตักคาถาอาติตังนานวาคเมยยะอานนับปฏิการเถอานาณาคตังบุคคลไม่ควรตามพิถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่คบุคคลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอธา,าติตังประหิน,นังตังอปตตัจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ด้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปบบจุดพลันจะโยธรรมัปฏิทัศวิปสติอาศังวิรังอาสังคุกข์พัตังวิธรมนุภ h a r หเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นยังแจ่แจ้งไม่งั้นแง่ขั้นแค่กับคนพบผลอาการเช่นนั้นไวนั่นคือว่ากิจับมาตราปันโคนัญญามาราณอสุรีความเป็นดีกิจที่ต้องทำวันนี้เคยจะรู้กันไปมาพรุ่งนี้ นานอานาานินโวสังข้ารันเตนัมหาเศนีนัตมะตุนาเพ้าการสัพพินจมัจจูราซึ่งมีเศนาามากย่อมมีสำหรับเราเอวังวิหารินาตาปิงอโหระตัดมัตันติตองตองเวฟเทกระรัตตุติสุนโตอภิเกเต,ม,ตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเป็นอยู่อย่างนั้นด้คยควยการทั้กลวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงวานตีเดียวก็นา่าชมเวสุธรมะสังเวคาปัจจะเวฆณนะ สัพเพ abei, สังขาร, <c parliament> ราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจเราทุกธรนองทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข่าสังขารคือร่างกายจิตใจแระทุกธรนองทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนแยกเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจิตตายไปสัพเทธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะเป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุกวันชีวิตจางชีวิตไปของไม่ยั่งยืนทุกวันมาล้านกองแต่เป็นของยั่งยืนอาวัดสั่งมายามมลิตาภังเราจะเป็นตายเป็นแท้มาล้านปริโยสนนเราชีวิตจางชีวิตของเราเป็นของตายที่สุดรอบชีวิตตั้งเมื่อานี่ย่ต่งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาล้านเมนีย่อต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตถุพุทธเจ้าสังเวชอายังไกโยอาทีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอ้าเปแต่วิญญาณเราตังกสจักวิญญาณ จุดโทอันเก่าจึงเสียแล้วอทิเสษสติจับนอนทับปะเถริงเสื่องแข่นดินกะดิงกะดังอีว่าประดุลังว,ว่าท่านมาและท่านฟืนนี่รัตตถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจะว่าวัตสังขาราสกัดตะข่ายไม่ทช้งหนออุปัทาวะธรรมนินโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุตติขั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสองอุปสะมุสโผความเข้าไปสงบทางน้นสังขันทังหลายเปสุยบอย่างยิ่ง สเปสตานะรติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังใจะอยู่มะดิงสุจากมาดิสเรที่ตายแล้วกำลังจะตายตรเถระหังมาดิสานนี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทติเมเอตถัสสองตัวโยความสงสัยในความตายนี้ยังมไม่มีแก่เราเลยบทสุวไม่ตายยังกิจิอยังกิจิกุศลกรรมมังสเปหิตปฏิหิตกับธรรมบุญยังโนออาณโมทันตุสุนนันตุวปนตัวโยเทวะอัสมิงฐานี อาทิตย์ตติกายุกัสตาหุนตุสุขีตาหุนตุทุกขะพมุดชนตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุทุกขะพมุดชนตุสเพยาติกาสุขีตาหุนตุทุกขะพมุดชนตุสเพอายาติกาสุขีตาหุนตุทุกขะพมุดชนตุสเพยปิสาสเพยกาสเพปิตาสุขีตาหุนตุทุกขะพมุดชนตุสเพอาจและยุปัชยยาสุขีตาหุนตุทุกขะพมุดชนตุ สเพนะขับตาสุกิตาหุนโตตุกข์ขัประมาณจนตุสเพเทวาสุกิตาหุนโตตุกข์ขัประมาณจนตุสเพสามารถตีนางสมิธันตุโอมบทสวดบูชาลุงปุทโธฒนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิจิภะกวาณโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิจิภะกวาณโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิจิภะกวาปฏิทานะขัายาเท พรตาสันติวิหาระวาสินิจุเพฆาเดโพธิฆาเดตหิงตาหิงตาธรรมะฐานในนัพระวันตุปจิตาสติงการุณเตทวิหารละมัจเดเจระจัสมาคารวะกาจพิกโวสาราพิกาทานะปติอุปัสสกาขามาจเตสานิกามาจเอสระสปนาพุตสุกีตาพระวันตุเตชราผู้ชายเยปิจัตัทธัสมพระวสังเสริฐชาตาอัตตบุพปาติการิญญานิกัง ธรรมะวะรังตติจเตสเปปิทุกขสสะการุณตุสังขยัาตุสพิรังสัตถมธมัตมาจะปุกคาราสังโฆโหตุสมัครกวะอัตยยะจาหิตยยะอัมเหระกปุตสัตถมธสเปติธรรมะจะนิโนวุทิงสัมประปุเนยามัธเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสเปติพาณิโนพุทธศาสนาสัมมาทังฟเวสันตุกายเตวะกวะสันตุวุติ พาวายสตัตตานังสามิททางเน,น,นตุเมธนอิงนาตปิตาจะอาตธรรวิยังรักขันติอุตตการเอวานทะเมนะราชนะประจังรักขันตุปภะภาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปะปิตาจะนิทุกขปยาปิตาจะนิปยาโสกรประปิตาจะนิโสกะโหตุสเปปิปานิโนเอตตาวตาจะอนมหิสัมปตังปุญญะสัมปตังสเปเจวานุโมตังโ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัตทายาสีรังรักขันตุสัพปตาพวนาพิรตตาหัตุกันตุเทวตาขตาสุมังกรังรักษาหัวตุสัพพาสมังกรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธานุภาเวนะสุติหัตุนิรันตรังหัตุสัพพาสมังกรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธานุภาเวนะสุติหัตุนิรันตรังหัตุสัพพาสมังกรังรักขันตุสัพพะเทวตา สพพะสังฆานุภาเวนะโสตีหุตุนีการกลังสเพภุทธาสเพธรรมาสเพสังฆาพระรัตปตาปเจกานังเจียงพระรองอรหันตานังเจติเจนะรักของพันธมิสปปโสสเพภุทธาสเพธรรมาสเพสังฆาพระรัตปตาปเจกานังเจะยงพระรองอรหันตานังเจติเจนะรักของพันธมิสปปโส สัพเพพุทธะสัพเพธรรมาสัพเพสงฆ์พระรัตประภะเพยกานังเพยยังพระรองอรหันตานังกเตชะนะรักสังปันธมิสุปโส ARM. สัพเพพุทธะสัพเพธรรมาสัพเพสงฆาพระรัตประภะเพยกานังเพยยังพระรองอรหันตานังกเตชะนะรักสังปันธมิสุปโสสัพเพพุทธะสัพเพธรรมาสัพเพสงฆาพระรัตประภะเพนังเพยังพระรงอรหันตนังเตชะนะรักสังปันธมิสปโส สัพเพพุทธะสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาพระรัตตตาปเกนังเยมพระรองอราันตานังปะงอนังจเจนะรักขันธมิสัพะโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาพระรัตตตาปะเจกนังเจยยมพระรองอราหันตานังเจเจนรักของพันธมิสัพะโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมะสัพเพสังฆาพระรัตตตาปเจกนังเจยยมพระรองอราหันตานังปจเจเจนนะรักของพันธมิสัพ สัพเพภุตตาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระรัตปตาปจิกนังจอย่างพระองอรหันตานันจติเชนะพระขอ์พันธมิตรโสเรื่องน้าแห็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัจยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนาคเศรษฐกิจพระบรมราชนีนาถพระบรมราชานีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ข้าไร ขอให้ทรงให้บุญุญส่วนนี้ตรงเป็นสัพพะเสดมงคลเกศข้าพเจ้าให้แก่ข้าพ,าาพปลภไปจกทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งกระไดอสุจดิตมัคงครเป็นสัมมาอาชีพในพราธรรมคำว่าไม่มีอดอยากแม้จนขอเยะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าผีสัพพาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำนงอยอยู่ในความบิางานตลอดกาลนานอีกทั้งขกเทศเทวดาทั้งหลายผู้ได้อา่านนโมทนาสารทุกกา ในบุญสุศลนี้โปรดประสิทธิประสาิพร้อมส่งอนิภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยาเสเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวลงถึกวัตถุมงคลทั้งปวง,งที่สารสิงอัมฤได้เกิดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้็นพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพปิตานุภาพอันศักดิ์สิทธิมงคลแหะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกอครองและผูชาทุกประการเถิด